เรียนแล้ว
บ๊ายบาย สวัสดีจ้ะ
ก็ได้ เนี่ยครับ
มาหล
อะไรนะ
ฤดูแล้งคือแบบไหน
ฤดูแล้ง หรืออีกอันนึงก็คือฤดูร้อน มันจะมีสามฤดู แต่ภาษาที่พูดพื้นบ้านที่พูดบ้านๆกันเราพูดกันน่ะ เขาจะบอกว่าฤดูแล้ง เพราะว่ามันไม่ใช่มันไม่มีฝน เป็นฤดูใบไม้ผลิอ่ะใบไม้ผลิ คือช่วงมันจะเปลี่ยนถ่ายระหว่างฤดูหนาว ไปหา ฤดูร้อน ฤดูร้อนแล้วก็ไปฤดูฝน มันจะมีสามฤดู
ป้าละตาม
เมืองไทยของเราอ่ะ
คุณครูถามว่าฤดูมีกี่ฤดูแต่นาตอบว่าสาม
มันมีสามฤดู มีฤดูฝน
ในคุณครูถามว่ามีฤดูอะไรบ้างนาบอกว่าฤดูฝนฤดูหนาว
ฤดูหนาว
แล้วก็ฤดูฝน
แล้วก็ฤดูร้อน
ใช่ นาก็ตอบเหมือนบ้านเรา
เก่งเก่งเก่ง
เออกับเพื่อนที่ไหน
นั่นแหละ เนี่ย อันเนี้ย ไอช่วงเนี้ยเนี่ยคืออากาศอย่างเงี้ยคือมันจะหนาวมันหนาว แล้วมันเหมือนฝนจะตกด้วยเนี่ย อากาศอึมครึมเรียกอึมครึม
ฤดูร้อน ฤดูมืด
ฤดูหนาว ตอนเนี้ยมันยังอยู่ในฤดูหนาวอยู่
ยังไม่ถึงฤดูร้อนหรอ
ใช่ ฤดูร้อนเต็มตัวมันจะเข้าฤดูร้อนเต็มตัวช่วงเดือนมีนาคม
มีนาตอนไหน
อีก2 เดือน
อันนี้มกรา
เดือนเนี้ยมกรามันยังอยู่ฤดูหนาวอยู่ ช่วงเนี้ย เดือนเนี้ย เดือนมกรากับเดือนกุมภาเนี่ยมันจะมี หนาวบ้าง อาจจะมีฝนบ้าง เพราะว่ามันเป็นช่วงกำลังจะเปลี่ยนถ่ายฤดูใหม่ เดี๋ยว ไม่ไปเดี๋ยวคุณครูเขาก็สอนขึ้นป สูงสูงไปนะป2ป3อะไรคุณครูเขาก็ค่อยๆสอนไป
ป.6 ป.7 ป.7 ป.8 ป.9 ป.10
น้องโฟกัสหลับแล้วเหรอ
ยัง
ไม่ได้ยินเสียงเลย อยู่ไหนอะ
นั่งอยู่ที่เบาะนมแล้วเขาก็นั่งชูฝั่ง
ไหนอะไม่เห็น
ดู
ง่วงเหรอโฟกัส ง่วงเหรอ เอา
น้องลุกมาเมื่อกี้
เรียนแล้ว
บ๊ายบายสวัสดีจ้ะ
โฟกัสอ่ะ
บาย
สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้า นะครับ